สวัสดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูของใหญ่หน่อย ใหญ่ยาวโอ้โห เอาเหยียบอีก โอ้ใหญ่เหลือเกินขุบสามเมตร
เลี้ยงก็ไม่อยู่
เห็นแล้ว สงสารกระดูกสันหลังเลยเนี่ย เห็นแล้วปวดหลังรอเลยขุบ อือหือ เครื่องร้อยห้านะครับถ้าเล็กกว่านี้คงไปไม่ไหว ถ้าเครื่องเล็กกว่านี้ไปไหวไหมเนี่ย
มูนมันก็ไหวอ่ะสิบแรงอ่ะ
สิบแรงก็ไปไหวเฮ้ย โครงอะไรเนี่ย
โอ้งาทางสยามเนี่ย
เขาเปลี่ยนวินใหม่เหรอ
อ่า
ผมนึกว่ามันใหญ่จัง โอ้โห โอ้ อือหืออือหือ แต่ว่าตอนตอนตอนเอากลับเอากลับถอดเป็นชิ้นไปเหรอ
อ่า
อ๋อถอดเป็นชิ้น ถ้าถ้ายกเงี้ยไม่ได้นะต้องเอาเคนมายกก็ งั้นก็ต้องหาหมอรอเลยเนี่ยซื้อยารอเลยยานวดอ่ะ <laughs> โอ้ใหญ่จริง ประมาณสามเมตรนะ ผมว่า
อ่าประมาณสามเมตร
สามเมตรสามเมตรนี่แหละมีมีเอาไว้ทำไมเนี่ยมีโชคเลยเนี่ย เนี่ย
แล้วก็กดคุบให้มันแน่นๆคุบหน่อย
อ๋อหุบไปโชค แต่สรรหาจะทำ
ตอนแรกไม่มีไม่ใช้มันหนัก
แล้วโอ้ย่ำดีนะเสียวขาหลังๆอ่ะ หืม โอ้ยดูถาดถาดเป็นไม้ โอ้โห อลังการ เฮ้ยไม่หนักเครื่องอ่ะ
เออได้ดี
เฮ้ยไปไม่หนักเครื่องนะเนี่ย ไม่หนักเครื่องอ่ะ
นะนะ
เออ
มันยาวไงมันไม่จม
เฮ้ยผมเห็นได้ว่าใหญ่ๆผมนึกว่าหนักเครื่อง นี่ไปเฉยเลยเนี่ย โอ้สองล่วงเละเลย
เรียบร้อย
โอ้โห นี่ โอ้ไปเฉยเลยนะครับ วินหลังนี่น่าจะ สิบสี่หรือเปล่าสิบสี่นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยไม่หนักเครื่องนะครับ นี่ไปรอยเดียว เขาบอกว่าเอาลูกขุบสองอันมาต่อกันนะครับลูกขุบรถย่ำนามันขุบรถย่ำนาไม่ลูกละสองเมตรเหรอ ไม่ตกสี่เมตรนะมั้งผมว่านะ โอ้โหทรมานเครื่อง <laughs> แต่ก็ไปไม่หนักเครื่องนะมัน ผมว่าขุบมันยาวมันน่าจะ ไอ้นี่แบบมันมันไม่จมอะ โอ้โห ไปเห็นแล้วใหญ่จริง พี่ทวน วินหลังเมื่อกี่นิ้วอ่ะ สิบสองข้างหน้า
หน้าสี่ครึ่ง
สี่ครึ่งไม่ไปไม่หนักเครื่องเลย เฮ้ยเนี่ยมีโชคมีโชคโชคเด้งนะครับ <laughs> นี่
เอาแบบไวๆกลัวกลัวรถ กลัวรถมันต่อ
เออเละอ่ะ ไปชนรถปั่นเขานะ ขนาดล้อ ล้อใบ สามครึ่งด้วยนะครับไปได้สบายเลย น่าไปลุยโหลมเหลือเกินแบบนี้ไม่น่าจมนะครับผมว่า เพราะฐานมันกว้างนะครับ นี่ ร้อยสอง สองร้อยนะบิ้งเล็กนี่เกือบหมดเกือบหมดบิ้งเลยนะเนี่ย อือหือ แต่ฟังจากเสียงเครื่องไม่หนักนะครับไม่หนักเครื่องวิ่งสบายป๋อเลย ผมว่ายำในโหลมไม่จมแน่อะไรแบบเนี้ยเพราะมัน ปุ๊บ <laughs> เออมันก็ไม่หนักเครื่องอ่ะ แล้วไปไวซะด้วยดิ พี่ทวน วันทั้งหมดน้ำมันเยอะไหม วันทั้งหมดน้ำมันเยอะไหม
คนแค่ของแหละ
แค่กอง วันนึงอะนะ หมดถังปะ หมดถังไหมโอ้
ของไหน
โอ้ ดูเละเละด้วยนะครับผม เออถ้าใครไปทำตามก็ได้นะแต่ว่าต้องต้องถอดได้นะถ้าถอดไม่ได้ดี <laughs> ตายแน่ใหญ่นะครับใหญ่ โอ้โห ล้อเนี่ยใบสามครึ่งนะครับมันก็ไม่ฟรีนะใส่ได้แต่ว่านาไม่ไม่หลมเท่าไหร่นะครับ เออถ้าทำทางหลังแบบถ้ามีอะไรบังลูกขุบอีกสักนิดจะเจ๋วเลยนะครับ นี่อันนี้ร้อยสองไป <laughs> แน่นอน แต่ดูเข้าโค้ง โอ้ ฮึบฮึบ ฮึบ แจ๋ว ทางหน้าทางหน้าทางหน้าพี่เขาก็ เป็นไม้นะครับเป็นไม้ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กนะเป็นไม้นะครับ ชิวๆแต่ได้งานนะครับ นี่ อันนี้นาของเขาเองนะครับไม่ได้รับจ้าง แต่ถ้าใครจะไปทำตามแบบรับจ้างก็ได้แล้วเนี่ยไว้ดีด้วย เครื่องแรงๆซะหน่อยนะครับแล้วก็ ถ้าเปลี่ยนเป็นขาโค้งวิ่งไวๆนี่ พอผ่า <laughs> ใหญ่จริง น่าจะสี่เมตรอ่ะเพราะว่าลูกขุบสองลูกเลยลูกแล้วสองเมตรถ้ามาต่อกันมันก็ สี่น่าจะเกือบสี่เมตรนะครับเจ้าของเขาบอกเขาก็ไม่เคยวัดนาที แต่ดูด้วยสายตาแล้วประมาณสัก สามสามเมตรกว่าสี่เมตรเนี่ยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนะครับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ